ยกก็ไปให้มันอีกโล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 ก สวัสดีค่ะพี่น้องสบายดีตอนเช้าๆพบกับเจสีค่ะหลายผู้หลายคนก็สิว่าอ้ายลุกได้อยุติบ่ได้ให้เขาน้ำเกลือบอกค่ะ บ่เป็นหยังค่ะไม่เป็นไรค่ะเมื่อคืนนี้เต้นเอากล้ามซื่อๆพี่น้องโอ้ยบ่ได้เต้นหยังแฮงมากมายดอกค่ะอันเพิ่นเซิ้นไปกินไปม่วนแล้วก็ <laughs> ก็น้ำเพิ่งนิดนึงนะคะนี่เป็นนิสัยและสันดานไปนะคะบ่กินกะเต้นค่ะกินกะเต้นบ่กินกะเต้นค่ะไปฮอดเจซีก็ใส่เลยค่ะย่านงานเจ้าภาพกลอยนะคะเวลาไปม่วนเขาก็ต้องม่วนให้เต็มที่แม่นบ่คะพี่น้องค่ะแต่ยังลุกได้ค่ะพี่น้องโอ้ยมื้อนี้กระท้องฟ้าครึ้มครึ้มฝนสิตกบ่ฮือใดนี่แหละค่ะท้องฟ้ามืดท้องฟ้ามัวอยู่แต่สิลมสิลมแรงใช่คะเช้านี้ก็ตื่นขึ้นมาโพสต์พักให้เอื้อยนี่แหละค่ะพี่น้องเอ๋ยแต่ก็บ่ได้อยู่เด็กดอกบ่ได้อยู่จนแจ้งดอกพี่น้องเอ้ยเที่ยงคืนค่ะเจ้ศรีน่ะม่วนมันเมาส่ำใดม่วนส่ำใดมันส่ำใดกะเที่ยงคืนค่ะเพราะว่าได้ส่ำนั่นค่ะเพราะว่าเมื่อยแล้วก็คือหยุดพักแล้วก็มาเลยค่ะแต่ว่าเจ้าภาพเพิ่นก็บ่อยากให้มาดอกค่ะเมื่อคืน <laughs> เพราะเห็นเจสีเต้นตั้งแต่ไปจะบ่ได้หยุดแต่พอออกมาค่ะบุญก็เลยบ่ได้ไปนะคะบุญในเมื่อคืนก็ได้แต่ว่ามื้อนี้จักสิได้ไปบ่นะคะยังบ่ทันได้ไปกราบไปไหว้ไอ้ปราสาทงานหินเลยสวัสดีนะพี่น้องสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะมื้อนี้ก็เป็นวันหวยออกแล้วแต่เมื่อคืนนี้เจสีฝันว่าเออคือน้ำสิท่วมนี่แหละค่ะ <laughs> สิเป็นหวัดบ่คะคือใดฝันว่าน้ำไหลมาแล้วก็เห็นฝันเห็นผู้คนหลายหลายที่เขามามุงซื้ออิหยังกันฝันเห็นน้ำในสิบ่เป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์บอกค่ะพี่น้องเก้าศูนย์สี่หนึ่งแปดหนึ่งสามศูนย์เจ็ดศูนย์คือหลายโตใช่วะ <laughs> สามศูนย์เจ็ดศูนย์ด้วยพี่น้องเอ้ยแล้วก็ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งนะคะเลขปลาค่ะแต่ว่าหวยไทยมีแต่หวยอันไม่ซื้อค่ะวันนี้จะไม่ซื้อค่ะออกหวยแล้วบอกซื้อๆฮาว่ามีผู้อยากมักคือเจ็ดสีนะคะ ตื่นเช้ามาก็ต้องแหน่งต้องแหน่ง มีแต่ผู้ส่งหวยมาให้ค่ะ ออกแล้วออกหวยแล้ว บ่ซื้อแล้วค่ะหนูบ่ซื้อหวยแล้ว คืนนี้เจอำมาลาก็กลับบ้านก่อนค่ะ นางบอกว่านางเจ็บมดลูก นางไม่ได้เต้นนะคะ แต่ว่านางบอกว่านางเจ็บมดลูก แต่เมื่อคืนนี้ เราจะเหลือแต่พอลล่านั่นแหละค่ะ กับ กับเจ้าภาพ พอพอลล่าเนี่ยนั่งยืนหนึ่งอยู่แล้วนะคะ เจซีนั่นมวน มวนหอดแต่เที่ยงคืนค่ะ กลับมาก่อนกับหญิงแก่ค่ะ หญิงแก่ก็ ช่วงนี้ก็นั่งกับบ่ค่อยล่ะค่ะ เฒ่าแล้วเนาะ น่าจะสิสี่ห้าสิบแล้วน่าจะสิไป คือเด็กน้อยนี่ก็บ่ไหวนะคะ ปีสองปีนางก็ห้าสิบแล้วอ่ะ อันสิมืดอยู่ยังเนาะคะ ตกลงมาให้ทานเด้อ มาห้ามกี่ไงให้แน่นี่ ตื่นมากะบ่ว่าสิเมื่อยสิม้อยดอกค่ะพี่น้องเอ้ย กะดงดงอยู่ค่ะ แต่แต่ต่างแต่ว่าอยากกินข้าวคือเก่านั่นแหละ ข้าวบ่อยากค่ะ วันนี้บ่รู้ว่าสิได้ไป ปราสาทเทือนปราสาทเทือนหินบ่คะมื้อนี้เนาะ เขาบอกว่าวงดนตรีก็ได้มาลงแต่มือเดียว เห็นเจพอลล่าว่ามาลงมือเดียว เพราะว่าโซนบ้านเจพอลล่าน่ะติดโควิดหลายพี่น้อง แต่ซ้ำบ่ว่าล่ะเนาะ เปิดมือเดียว คนเขาก็มา คันมันสิติดมันก็ติดคือเก่านั่นแหละ เออ ถ้าสู้แล้วก็บ่ให้มีซะ เพราะว่าสิมีหมอลำอีก เออ เท่าเก่านั่นล่ะ จักจั่งใดดอกค่ะ คันว่าห้ามบ่ให้มีวงดนตรี เพิ่นว่ามีหมอลำก็คือเก่ามานั่งเบิ่งกันอยู่เบิดคืนสอดแจ้ง ถ้ามันสิติดก็ได้ ห้ามก็ห้าม จักได้ห้ามบ่คือก็ดอก นี่มันออกกำลังกายกันนะคะ ลดหน้าท้อง <laughs> ผู้ใดอยากกันมีกล้ามหน้าท้องเต้นแห้งๆก็เจซีแล้วเปิดเพลงแล้วก็เต้นโลดค่ะ เต้นแบบบ่ได้หยุดได้หย่อนนะคะ อาจจะ หาชั่วโมง สิได้กล้ามขึ้นแบบนี้นะคะ ความรักความรักเจ้าค่ะจู่ๆก็มาไม่ทันตั้งตัว เพียงพบหน้าตาสบตาทำไมรักมาจงตำ อะไรเขาดีไปทั่ว จิตใจวิวไว้เต้นรัว ต้องจากดอกบัวคิดกลัวเสียงอะไร พอเวลาเขามายิ้มให้ เธอเข้ามาใกล้ๆ กระซิบอะไรก็ได้ที่ใจนึกเธอ ฝากเพลงลอยลมมาหาผู้หอบรักมาต้องตาเสนอ ผู้ชายหล่อเหลาคนนั้นบังเอิญพบกันที่หน้า อำเภอเธอคงจำฉันได้นะเออคนที่เธอจ้องตาจนเกิดเธอแอบเสนอรักไว้ที่สายตา เธอฟังเพลงแล้วจงทราบว่า คนที่เธอนั้นเคยจ้องหน้าอยากมาสบตาอีกครั้งที่หน้า อำเภอ อ่ะ พบรักที่หน้าอำเภอนะคะร้องไห้เลยนะคะหลายวันแล้ว เอฟ ซี เพิ่นว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้ฟังพบรักที่หน้าอำเภอเลยบ่มีโอกาสค่ะเวลาไปพ่อซุมัน เจ๊อำมาลากับสิร้องใส่เพิ่นก็บ่ได้ร้อง ไม่เหมาะค่ะเวลานั่นก็บ่เหมาะแล้วก็เลยบ่ได้ร้องนะคะ เมื่อคืนนี้เพิ่นก็เลี้ยงหมูกระทะเบาเอื้อเพิ่นก็เลี้ยงหมูกระทะนะคะ แต่ก็กินข้าวไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปกินน้ำเพิ่นเพราะเป็นพิธีนะคะคันบ่กินก็คือสิโพดเนาะเพิ่นว่ากับเพิ่นหาให้กินก็สิบ่กินอิ่มก็จำเป็นกินนะคะ แต่เจพละเจอำมาลากลับมาอีก ตามหลังแต่บ่าวเป้เพิ่นก็บ่ได้มาเพราะว่าเพิ่นก็เลี้ยง เด็กๆอยู่ในบ้าน เจอำมาลานั่นแหละค่ะ วันนี้ก็ตั้งติดตามนะคะบ่ฮู้ว่าจะไปทางใดบ่นะคะแต่ว่าบรรยากาศมื้อนี้ครึมๆพี่น้องเอ้ยสาธุฝนตกได้ไหมคะ ตกลงมากับใครแน่ โอ้ค่ะยังอดหลาย มาเคี้ยๆกับฮุกซุก ซุกหลอกลอนอยู่พี่น้องเอ้ย กินน้ำกับบ่ทัน เอาอีกจักบาทอีกบ่นะมันคือยังเป็นเจ็บๆเส้นอยู่พี่น้องเจ็บในสะโพกนะคะ <laughs> เดี๋ยวไปหากินข้าวกินน้ำก่อนพี่น้องเอ้ยไม่ได้ฮู้ได้อิหยังกิน หัว ท้องฟ้าก็เคลิ้มเคลิ้มอยู่ แต่ว่ามีลมคือบ่อ้าวอะคะ เป็นจังไดพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งบ่คะ ฟังทางผู้ฝนตกแห้งบ่คะเมื่อคืนนี่แต่ก็ตกแค่ยิบยิบแยบแยบนะคะ ตกเพราะแผ่นดินลายเมื่อคืน แถวบ้านเจสี โอ้ยายนี่ก็เผาไอ้ดิควันกลุ่มกองอยู่ หากินข้าวก่อนค่ะ ได้อะไรกินหนอ กับข้าวนะครับกับข้าว <laughs> นี่หมูอะไร สิเฮ็ดหมูแดดเดียวให้นางวินาศบ่นี่ ข้าวกับมีก้อยกระป๋อมนะคะ เจียวเมื่อคืนนั่นแหละพี่น้องเอ๋ย ไม่รู้จะกินอะไร เบื่อเบื่อ ไผ มากับไผ เฮ้ยไม่รู้จะกินข้าวกับอะไร เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง พี่น้องเอ้ยตื่นมาแล้วก็ยากแต่น้ำกินแนวอยาก
สวัสดีพี่น้อง
เป็นจังไร
ของ เราสาว
ปวดหัวอยู่ว่าเมื่อคืน
ปวดบ่ได้ปวดดอกสังขา
อืม แล่นคันคือพี่ปอบนี่บ่
มันมาพร้อมกันนั่นแหละเขาบ่อยากว่า
แล่นอยู่คือพี่ปอบนี่
ปวดอะไรปวดแต่ได้เนี่ย
ปวดหัวแล้วก็แล่นลงขา ปู่มากับไผซะ
กับแป้งว่ามาอยู่สิแว่ก็มันไปใช้เออทำก็บ่ทำ
อืม เฮ้ย
กินนะอ่าว่าจิตาบ่ได้ตาฉันรู้ว่าแดดซ้ำ
จังใดเบอร์นี้พี่น้องเอ๋ยให้ปังๆเฮงๆกันด้วยค่ะถือหวยรวยเบิกกันนะคะ อย่าลืมนะคะสามศูนย์เจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสี่หนึ่งแปดหนึ่งแล้วก็หาศูนย์นำนี้ด้วยค่ะ กันไว้ค่ะเมื่อคืนนี้ฟันบันได ย่างลุยน้ำค่ะ เป็นว่าคลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศไว้สั้นนี้แหละพี่น้องอ่ะกินข้าวก่อนค่ะ ข้าวกับบะหมี่หยังกินแล้วค่ะก้อยกระป๋อม ไปคือเดี๋ยวสีไว้นะกินเลยค่ะ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าพี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆขอบใจทุกคอมเมนต์นะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้เจซีนะคะสวัสดีจ้า